ข่าวประจำรายการวันนี้ มีเรื่องอะไรแปลกๆครับ อยากจะให้ท่านเห็นว่า สถานการณ์ เกี่ยวกับ ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองวันนี้ ทำให้มหาเศรษฐีจนลง <laughs> แล้วก็มีข่าว ที่หนังสือพิมพ์ไม่ลง คือลงเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ไม่รู้ว่าใครทำผิดคือเรื่องของศาล อื้อฉาวที่มีการลวนลาม เจ้าหน้าที่ ศาลบนรถตู้นอน แต่ปรากฏว่าอ่านแล้วไม่รู้ว่าชื่ออะไร เป็นใคร ตำแหน่งอยู่ที่ไหนบอกตำแหน่งใหญ่ เอานะ เรามาลองดูกันว่า สถานการณ์ในประเทศไทยที่เราเห็น การไร้เสถียรภาพ ของรัฐบาล แล้วก็มีการ กล่าวร้าย มีการกล่าวหากัน ไม่ได้หยุดได้หย่อนนี่นะฮะ แล้วศาลก็รับเรื่องจะถอดถอนนายก อะไรต่อมีอะไรจะยุบพรรคอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นผลทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ในไตรมาสแรกของปีนี้ ไทยรั้งอันดับสุดท้ายเลยครับในอาเซียน อันนี้นะฮะที่ผมบอกว่ามันเป็นผลโดยตรงไปถึง การกินดีอยู่ดีของประชาชนนะ Line Today ครับ ลงข่าวในรายละเอียดผมจะไม่ลงรายละเอียดเอาให้รู้หลักๆเท่านี้เอง นะครับว่า ไตรมาสที่1ไทยรั้งท้าย เดลินิวก็ลง ถ้าพูดอย่างนี้ ท่านอาจจะรู้สึกว่า เป็นการกล่าวหาหรือเปล่าอาจจะขึ้นขึ้นลงลง แต่วันนี้ฟอบ นิตยสารที่จัดอันดับมหาเศรษฐีรวยที่สุดในโลกแต่ละประเทศ เขาก็ขยันจัดดีนะ ปรากฏว่า มหาเศรษฐีไทย รวยลดลงครับ ผมให้ท่านดูนี่ก่อนก็ได้นะครับ มหาเศรษฐีไทยลดลงจริงๆลงภาพข่าวเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ผมอยากให้ท่านเห็นประสานกันว่า ความรวยของมหาเศรษฐีไทยเนี่ยที่ลดลงเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาหรอก แต่มันเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าการทำมาหากินในประเทศ ที่มีวิกฤตมีเสถียรภาพ มันจะส่งผลกระทบให้รวยลดลงด้วย ดังนั้น มหาเศรษฐีพวกนี้ เขาก็คงรู้ครับแต่ว่า ก็ เขาก็คงไม่สามารถจะเข้ามามีส่วนอะไรได้เพราะโครงสร้างของการเมืองไทยนี้ มันเป็นวิกฤตของมันอยู่แล้ว และปรากฏในบรรดามหาเศรษฐีไทยเนี่ย คนที่ติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยและติดอันดับโลกเนี่ยนะครับมา10 ปีแล้วคือคุณธนินท์ เจียรวนนท์ ปรากฏปีนี้ลดเป็นอันดับ2ครับ มติชนเขาเอามาลง3คนจริงๆมี10คนนะเขาจัดอันดับ10คน แต่อันดับ10คนนี้ทักษิณไม่ติดนะ คุณ อะไรเนี่ยอยู่วิทยาเนี่ยนะ เครือ กระทิงแดง ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับปีนี้ คุณเฉลียวอยู่วิทยาขอโทษที ถามว่าเพราะอะไร เพราะคุณเฉลียวทำงาน ธุรกิจส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศ เรื่องไอ้น้ำบำรุงกำลังกระทิงแดงในตอนหลังขยายตลาดออกไปกลายเป็นทั่วโลก นะครับ เข้ามาดีลอยู่กับธุรกิจในประเทศน้อย ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหมด มติชนเขาแปลมาจากฟอบนะครับผมเอามาให้ท่านดูเพื่อให้ท่านเห็นว่านี่คือวิกฤต ของประเทศไทย แม้แต่มหาเศรษฐียังจนลง แต่ว่านี่ยังไม่พูดถึงว่าคนจนจนไม่มีกินนะแต่มหาเศรษฐีเนี่ยเขายังมีกินมากมายแต่จนลงกว่าเดิม และเสียอันดับให้กับมหาเศรษฐีไทยที่ทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะ CP ธุรกิจส่วนใหญ่อยู่ในไทยกับอยู่ในจีน ลดลงทั้งคู่ ฟอบจัดอันดับ10มหาเศรษฐีไทย เจ้าสัวเลดบู แซงเครือ CP ขึ้นอันดับหนึ่ง ตะลึง39มหาเศรษฐีไทยรวยลดลงครับ เฉลิมอยู่วิทยา เป็นอันดับหนึ่ง ทรัพย์สินก็ 1.2 หมื่นล้าน ออกเขาขายกระทิงแดงนี่ 1.2 หมื่นล้านกระป๋อง เขาบอกขณะที่มหาเศรษฐีกลุ่มเจริญโภคภัณฑ์ ที่ติดอันดับมา10 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ของอันดับหนึ่งมา10 ปีแล้วเนี่ยลดมาอยู่อันดับสอง เพราะว่า หุ้นในจีน เจ๊งหุ้นในจีนฮะ ค่าหุ้นร่วงลง ส่งผลให้รายได้ลดลงไป 3.4 หมื่นล้านเหรียญ ไปจาก 3.4 หมื่นล้านเหรียญเหลือ 2.9 หมื่นล้านเหรียญจำนวนเราคงไม่ต้องดูนะเอาเรื่องหลักๆ แล้วก็ โดย ความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศไทยได้ส่งผลกระทบ ต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในประเทศ ที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรานี่นะเป็นอันดับสองนะ และยังส่งผลให้ดัชนีหุ้นอ้างอิงลดลง 15% ตั้งแต่ปีที่แล้วต่อเนื่องไปถึงกระทบค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง ความมั่งคั่งรวมของมหาเศรษฐีร่ำรวยที่สุด ของประเทศไทยจึงลดลงเกือบ 12% ครับ อันนี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันให้เราเห็นได้นะครับว่า จากสภาพการ ของประเทศไทยที่ มีปัญหาความไร้เสถียรภาพทางการเมืองนี่กระทบไปหมด เรามาดูข่าวที่ไม่ได้ลงหนังสือพิมพ์ในหน้าหนึ่ง แต่ลงในหนังสือพิมพ์ออนไลน์ฉบับดังๆลงหมด ทีวีลงหมด แต่ ไม่รู้ว่าคนที่กระทำผิดนี่เป็นใครหรือคนที่ต้องสงสัย เพราะเขาบอกเป็น ผู้พิพากษาชั้นผู้ใหญ่ ท่านสังเกตเห็นนะครับ พอเป็นเรื่องของผู้พิพากษาเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ ไม่สามารถที่จะปิดข่าวได้เพราะมันลือกันกระฉ่อนทั่วไปหมด แต่ ศาลก็ทำหน้าที่ย้ายโยกย้ายแต่ไม่แถลงข่าวปิดข่าวใครก็ไม่กล้าลง เขาอาจจะรู้กันครับ ผมตอนนี้ยังไม่รู้เพราะผมเพิ่งได้ทราบข่าว เมื่อวานนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรู้ก็มาเปิดแน่นอน ดูจากข่าวผู้จัดการ ประธานศาลฎีกานะครับ ได้สั่งย้ายด่วนอธิบดีผู้พิพากษาไปช่วยราชการสำนักงานประธานศาลฎีกาชั่วคราว ประธานศาลฎีกาชื่อคุณอโนชาชีวิตโสพล การย้ายอธิบดีนี้ ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจว่าอธิบดีก็ต้องรู้สิ เดี๋ยวนี้อธิบดีมันเยอะมันไปหมดตั้งแต่ขยายปฏิรูปศาลนี่ตำแหน่งใหญ่ๆเพิ่มขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้น ประชาชนเสียภาษีมากขึ้นผมบอกแล้วว่า อย่าปฏิรูปนะครับระบบราชการเนี่ยยิ่งปฏิรูปคนประชาชนยิ่งจนเพราะต้องเสียภาษีมากขึ้น เพราะตำแหน่งมันจะโตกันไปหมดก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับเพราะปฏิรูปเท่านั้นเองนะครับ ปรากฏว่า ระดับผู้บัญชาการบานตะเกียงเลย จากนครบาลก็เป็นนครบาลเหนือนครบาลใต้เยอะไปหมด นี่ไง ดังนั้น เรื่องของศาล ก็อย่าไปหานะครับว่าอธิบดีคนไหนเพราะมันไม่รู้คนไหนไอ้เราจะไปสุ่มเสี่ยงก็ไม่เป็นธรรมกับเขา นี่ก็ ข่าวช่อง8ด่วนประธานศาลฎีกาเซ็นย้ายบิ๊กศาล ผู้จัดการยังบอกว่าอธิบดีนะเดี๋ยวบอกบิ๊กศาลไม่รู้ตำแหน่งอะไรหลังถูกร้องลวนลามเจ้าหน้าที่ หน้าบัลลังก์หญิงบนรถไฟตู้นอน ผมไม่อ่านเนื้อความเอาแค่หัวข่าวหลักๆเนี่ย ก็รู้เรื่องอย่างนี้แล้วให้ท่านรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ผู้จัดการอีกวันหนึ่ง ย้ายด่วนบิ๊กศาลหลังถูกร้องลวนลามเจ้าหน้าที่หญิงหน้าบัลลังก์บนรถไฟตู้นอน ไทยโพสต์หึงเด้งอธิบดีศาลลวนลามเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์ นะครับ นี่ขนาด ทีวีPPTV นี่ปกติก็ เอาเต็มที่ ยังทำไม่ได้ครับ หาข่าวไม่ได้ ได้แค่ ย้ายด่วนบิ๊กศาลลวนลามสาวเจ้าหน้าที่สาว มติชนครับ ประธานศาลฎีกาเซ็นย้ายด่วนบิ๊กศาลปมถูกร้องลวนลามเจ้าหน้าที่หน้าบัลลังก์บนรถไฟตู้นอน เก็บรายละเอียดแล้วไม่รู้ว่าเป็นใคร นี่คือข้าราชการไทย เป็นผู้มีอภิสิทธิ์ ธรรมดาก็อภิสิทธิ์เหนือเขาอยู่แล้ว นะครับตัดสินคนอื่นเขา ใครทำไม่ถูกก็ยื่นฟ้องไปแต่พอตัวเองไม่ถูกปั๊บ กูไม่เปิดข่าว นี่ไม่ใช่ข่าวแถลงนะเป็นข่าว รายงานจาก เจ้าหน้าที่ในศาลที่นักข่าวเขาไปเจาะเอา มาดูพาดหัวข่าววันนี้ครับเราจะเห็นความแปลกประหลาดในบางเรื่อง เรื่องลุงชาญ นายกอบจ.
ที่เพิ่งชนะเลือกตั้งที่ปทุมเนี่ยเป็นข่าวกำลังดังเนี่ย ปรากฏว่าหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วางแผงเช้าวันนี้ ฉบับใหญ่ๆ ไม่ได้ให้ความสำคัญเลยครับ แต่ฉบับขวาจัดนี่ ตามติดติ๊ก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  เช่นเดียวกันครับ เรื่องของสว ตกลง จะประกาศรับรองหรือไม่รับรองแต่ตอนนี้ข่าวภายในว่ารับรองแล้วนะครับวันที่7เขามีการติดต่อวุฒิสภาขอใช้พื้นที่เพื่อจะ ลงทะเบียนรับรองกันที่ รับใบ แต่งตั้งเนี่ยนะฮะ ที่ศาล วุฒิสภาที่ วุฒิสภา ปรากฏว่าสองข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ที่ ลงกันมา2 วันแล้ว แต่พอมาเช้าวันนี้ไม่มีฮะ แล้วที่แปลกอีกนะ เดี๋ยวจะบอกให้แปลกตรงไหนท่านลองดูนะครับเอาข่าวไทยรัฐก่อน ข่าวไทยรัฐ พูดถึงเรื่องสว200สวรอผลสอบร้อง64เรื่อง เรื่องมหาเศรษฐีผมคุยกับท่านไปแล้วนะครับ ปรากฏว่า วันคล้ายวันประสูติของ4 กรกฎาคมนี้วันชาติอเมริกานี่เป็นวันคล้ายวันประสูติของ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ มีรูปขึ้นทุกฉบับ แต่ไม่มีข่าว ไม่ใช่ข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ เป็นเรื่องอื่นไป นะครับ มีข่าวใหญ่คือเรื่องของ6 รอบของรัชกาลที่10แต่ข่าวของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นี่ ไม่มี มีแต่ขึ้นภาคไฟบังคับ เรื่องมหาเศรษฐีนี่ลงทุกฉบับเดลินิว นะครับ ยังเกาะติด เรื่องของสว แต่อาจารย์ปิยบุตรออกมาอีกแนวหนึ่งแนะกกต.รับรองสวดับฝันพวกหวังให้โมฆะ อันนี้เป็นเชิงยุทธศาสตร์นะครับ ต้องผลักดันไอ้สวสายเผด็จการนี่ให้มันออกไปก่อน ดังนั้นเราต้องหวานอมขมกลืนผมพูดกับท่านมาตั้งแต่ต้น หวานอมขมกลืนให้ กกต.รับรอง เพราะไอ้เจ้าสวสายเผด็จการนั้นมันต้องการให้เป็นโมฆะ ถ้าโมฆะเรายุ่งมาก นะครับ เส้นทางที่ลิบหลีอยู่แล้วในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะยิ่งเกือบจะปิดสนิทเลย ดังนั้น อาจารย์ปิยบุตรพูดอันนี้ก็คือยุทธศาสตร์และยุทธวิธีที่จะต้องเดินไป แนะกกต.รับรองสวดับฝันพวกหวังให้โมฆะ แล้วก็ วันที่ 7 นี้ก็น่าจะตามข่าวภายในนะครับก็ถือว่าได้รับการรับรองแน่นอนแล้วแล้วก็ค่อยไปสอยกัน แต่สอยนั้นผมก็บอกว่าเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง แนวโน้มสว120กว่าคน60กว่าเปอร์เซ็นต์ ของพรรค ภูมิใจไทยที่ใช้วิธีการฮั้วผิดกฎหมายเข้ามานั้นผมเชื่อว่า จะได้รับการผ่อนปลนจากกกต.เหตุผล ลองไปดูนะครับที่ผมพูดกับท่านแล้ว ข่าวสดครับ เช่นเดียวกัน เรื่องราวของ เรื่องเจ้าเรื่องในวังนั้นข่าวใหญ่ยังเป็นข่าวสดเล่นเต็มที่นะ ปิติในหลวงเสด็จ28 กรกฎาคม เรื่องมหาเศรษฐีลงทุกฉบับครับ ข่าวสดกระทิงแดง มาที่หนึ่งมหาเศรษฐีไทย มติชน เรื่องสว นะครับ คุณชาญ เรื่องอนุทินผวา157เช่นเดียวกันครับพระราชพิธี28 กรกฎาคมลงข่าวใหญ่หมด กรุงเทพธุรกิจ หน้าหนึ่ง พูดถึงเรื่องมหาเศรษฐีไทยอย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้วนะครับ เขาพาดหัวดีวิกฤตทุบเศรษฐีไทยมั่งคั่งลดลงอยู่วิทยารวยแซงจิร วรานนท์ กรุงเทพธุรกิจ หน้าหลังปกหลัง ก็เป็นปัญหาเรื่องรับรองสวใหม่เข้าสภา7 กรกฎาคมแล้วนะครับกำหนดออกมาแล้ว แล้วก็ เรื่องที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่แซมอยู่ในทุกฉบับแต่ผมไม่หยิบมาเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่า เป็นเรื่องที่ คุณโจ๊ก อยู่ในสภาวะที่หมดโอกาสในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว ดังนั้นคุณโจ๊กไม่มีทางอื่น จึงใช้ยุทธี ร้อง แจ้งความดำเนินคดีหมดเลย แต่ไอ้ ยุทธศาสตร์หลักที่ใช้วิธี ทิ่มไปถึง ราชเลขาเรื่องการทุจริตของต่อศักดิ์น้องชายราชเลขานี้ คุณโจ๊กดูรู้สึกจะกลัวแล้วถอยครับ ถอย ก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับข้อสันนิษฐานของเราว่า เรื่องต่อศักดิ์ กลับไป นั่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเป็นน้องของราชเลขาจริง โจ๊กเองที่เคยใช้ทนายตั้มบุกลุยทะลุทะลวงนั้นตอนนี้ก็เพลาลง แสดงว่ากลัวฟ้าจะผ่า โจ๊กก็เลยพยายามมาแจ้งความกับคนต่างๆที่ขัดขวาง โดยเฉพาะ นายกที่ระมัดระวังตัวที่สุดแล้วก็ไม่รอดนะครับ โจ๊กก็แจ้งความดำเนินคดีกับ เศรษฐา ก็อีกนะครับ นายกก็เจอคดีมากๆเข้า ก็สามารถจะถูกกระตุก ตกบัลลังก์ได้เหมือนกัน สยามรัฐครับ ลงเรื่องโจ๊ก แล้วก็เรื่องสว บอกเป็นแค่พิธีกรรม เพราะนายสมชาย แสวงการสวเผด็จการนี่ ไล่ตามเหลือเกิน นะครับ พยายามจะ ทำผลักดันให้ โมฆะให้ได้ เรื่องสวนี่ เป็นเรื่องที่ทางสื่อเผด็จการเล่นกันเต็มๆคือสว กับ นายกอบจ.ลุงชาญนะครับ นี่ก็ของ แนวหน้า มหาเศรษฐีเหมือนเดิมนะฮะ ไทยโพสต์ก็เล่นเต็มที่ครับเรื่องลุงชาญคงจะเป็นเพราะว่า เป้าคือเพื่อไทย นะครับขวาจัดกับเพื่อไทยนี่ เขายังคงเส้นคงวานะฮะ เราจะเห็นว่าสถานการณ์วันนี้ ข่าวประจำวันจริงๆที่แปลกที่สุดก็คือ ไม่มีการลงข่าว ในหน้าหนังสือพิมพ์เรื่อง ศาลที่ กระทำการมิชอบ นะครับเรื่องทางเพศ